ต่อ
อ่ะยังยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เหมือนกันกับตัวยาว ตัวยาวนี่ตัวสั้น อ่าเหมือนกันกับตัวสั้นเออตัวยาว
เดี๋ยวรอ
มันเหมือนยึดสองราง
เออสภาพ ไม่ใช่ยาวแล้วละเอียด มันจะหนี ของเรียมนี่ จบเลย เออถ้าใครขโมยยากเลยนะใครมีตัวนี้ไปเนี่ยกุญแจนี่ไป
หมุนหมุนไม่ออก
เออไม่ออกหรอก
ลองยกดูครับแข็งแรงไหม
เวลาต่อใส่ใส่สองข้างหรือข้างเดียวครับ
ข้างเดียวครับถ้าสมมติว่าจริงๆยิงแน่นกว่านี้จะพอดีนะครับถ้าตัวขันมันจะพอดีเลยผมไม่กล้าลอง
เราไม่ต่อไม่ได้ครับ
ไม่ต่อไม่ได้ครับเวลาตัวนี้มันไม่ไม่มีตัวรับน้ำหนักครับ
อืม
มันก็จะกดปลายลง นะครับ
การจริงถ้าเราต่อไอ้ฝั่งนี้ด้วยได้ไหมไอ้ตัวต่อเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ฝั่งไหนครับ ต่อไม่ได้ครับ
ต่อไม่ได้อ๋อมันมีตัวนี้แบบนี้เลยอ๋อล็อกเดียว
ใช่ครับ ฝั่งเดียว ครับ
ไอไอฝั่งนี้อยู่ข้างบนใช่ไหม
คือข้อตัวเนี้ยถ้าเป็นของจีนนะครับ
อืม
มันจะยาวมานี้
อืมอืม
ใหญ่กว่า
อืม
แข็งแรงกว่าด้วย
อืม
ถ้าเป็นอีกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับโทษนะครับ
ยาวเลย
ขอพลิกหน่อย อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับมันจะต่อด้านหลังแผ่นใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
เออ
อ๋อ
อันนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรง อ่ะน่าแข็งแรงกว่า
ของจิโกะ จิโกะจะใหญ่มากหรือไม่ก็ของเอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งเมวอนที่ผมขายก็คือถ้าแจ้งว่าต้องการตัวต่อแผ่นข้างหลังใหญ่ นะครับมันก็จะเป็นรางอีกแบบหนึ่งไปเลยทีนี้ต้องดูว่ารางจะใช้แบบไหน
อืม
นะครับต้องแจ้งตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยผมต้องการตัวต่อละแต่จริงๆแล้วถ้าผมใช้ปกติผมใช้แค่ ตัวต่อยาวยาวข้างหน้าอย่างเดียวง่ายสะดวก
อืม
ใช่ครับ
ตัวตัวต่อข้างหลังต้องใช้รางอีกแบบหนึ่งเลย
ง่าย อีกแบบหนึ่ง
ใช้รางนี้ไม่ได้
ไม่ได้
งั้นเราก็ต้องสมมติเราซื้อ
แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับตัวต่อรางไม่ใช่ว่าใช้ใช้กันยี่ห้อไม่ได้
รางแบบไหน
ต้องใช้ซื้อแบบนั้น
ยี่ห้อไหนต้องเออ
ใช่ครับเวลาซื้อก็คือต้องบอกว่าต้องติดตั้งกี่แผ่นเวลาบอกผมนะครับติดตั้งกี่แผ่นและกี่แถว
ครับผม
หนึ่งแถวสมมติสี่แผ่นผมก็จะคำนวณให้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
ให้มันเซตไปเลย
ก็คือเป็นเซตของมันเลย
ใช่
เป็นแถวสี่แผ่นเนี่ยใช่ไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
มันเป็นเซตไปเลย อ่าแจ้งปุ๊บสี่แผ่นแถวเดียวผมก็ตัดรางมาให้
อ่าแถวเดียว อ๋อ
แล้วก็มีตัวต่อรางให้มีแต่ว่าผมจะถ้าไม่บอกว่าจะเอาตัวนี้ด้วยผมก็จะไม่ไม่จัดให้เพราะตัวนี้แพง ตัวแค่เนี้ยจะเป็นร้อยเป็นร้อยนะครับเนี่ย
ต่อกาวเลยเหรอ ต่อกาวเนาะ
ต่อกาวเลยครับ ปกติแล้วคือทุกคนก็คือคิดว่ามันต่อถึงอยู่แล้วถูกต้องตามหลักการแล้วจริงๆก็ถึงอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้มันดีเลยก็ใส่ได้แต่ถ้างานมัน ราคาไม่สูงมากใส่ก็ ต้นทุนต้นทุนเท่านั้นเองนะครับก็จะต่ออยู่อย่างนี้ นะครับอยู่ข้าง เห็นไหมครับสองอันแล้วก็เอาสายกาวมาเชื่อมกัน เท่านั้นเองครับเอาสาย
จานจานถ้าอย่างกรณีที่ถ้าเราไม่ใส่สายกาวเนี่ยได้ไหมตัวนี้
สั้น จริงๆถ้าเป็นตัวนี้ครับจริงๆผมก็ไม่ได้ใส่
อ๋อนี่เราเรากันก็คือเผื่อ
ใช่ครับใช่แต่ปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่อย่างนี้ก็คือโทษนะครับ ผมใส่แค่ปลาย
อืม
ท้ายอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าปลายของทุกอันเลยทุกแถว
ออกแถว
ทุกอัน มีสี่มีสี่สี่แถวก็ใส่สี่อัน
มีสี่ครับ
อ๋อ
พ่วงแค่ทุกรางเฉยๆ
อ๋อ
ไม่พ่วงอย่างนี้เพราะอย่างเงี้ยเยอะ
เปลือง
แล้วก็เดินกาวลงพื้นต่อกาว
อืม
เส้นนี้จะพ่วงถึงกันหมดแล้วก็ต่อกาวที่พื้นเส้นหนึ่ง ส่วนมากผมใช้เบอร์สี่ไม่สี่ก็หกครับเส้นนี้ นะครับ ต่อลงไปแต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรผมไม่ใช้หางปลายิง ได้ แต่ว่าหางปลาสักพักหนึ่งก็จะขึ้นไอตัว
ออกไซด์
ออกไซด์แค่นั้นเอง นะครับถ้าเรานี่ก็เอาจาจาระบีทาให้มันไอ้นี่หน่อยหรือไม่ก็พันให้ดีเทปดำพันให้ดีก็ยิง ก็อยู่นานขึ้น พอหดก็ได้ นะครับ ก็ให้ดูนิดนึงถ้าอยู่ใต้แผ่นก็จะดีขึ้นนะอีกให้มันตากฝน นะครับอันนี้แล้วแต่เทคนิค นะครับแต่รางมันไม่มีการเคลมอยู่แล้วแหละ <laughs> นะครับเพราะว่ารางมันไม่มีการแตกอะไรมากมันกระแทกตั้งแต่แรก นะครับก็คือมันสามารถเจาะได้นะครับใช้ปลายสว่านยิงปกติหางปลายึด
สายนี่ขันตรงๆเลยเหรอ
หันเข้าไปเลยครับ
อ๋อ
เหมือนคล้ายๆ
เปลือกเปลือกยังอยู่แล้วขันให้ทะลุเปลือกลงไปหรือว่าหรือว่าจะปอกแบบปกติ
ปอกยิ่งดี
ปอกยิ่งดีนะอ่า
ใช่ครับปอกยิ่งดี นะครับ
นึกว่าขันทะลุเปลือกลงไปเลยกลัวออกไซด์
หันทะลุเปลือกบางทีมันไม่ทะลุครับ
ไม่ทะลุนะ
บางทีไม่ทะลุไม่ชนครับ นะครับปอกเปลือกนิดนึงแล้วก็หันลงไปนะครับ
นึกว่ามีปัญหาเรื่องออกไซด์
ใส่ ก่อน
ไม่ไม่ไม่มี
ปกติแล้วเนี่ยก็คือถ้าเป็นไม่ได้คือใส่ slipper อีกก็ยิ่งยากนิดหนึ่ง slipper แล้วขัน
อ่าอ่าสลิปเนี่ย ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันต้องใส่
ก็จะแน่น นะครับก็จะดีขึ้นอีกนะครับ
อ่า
อันนี้ เรียกว่าอะไรนะครับจำได้ไหม
รางรางเนี่ยเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับยี่ห้อเดียวกันเนี่ยเหมือนกันหมด
ข้อเดียวกันจะเหมือนกัน
ที่จะไม่ว่าจะต่อ metal sheet หรือว่าเป็น
รางเหมือนกันครับ
เหมือนกันหมด
ใช่ครับรางจะมีชนิดเดียว
เพียงแต่ว่าตัวยึดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับอ่าอย่างเงี้ย
ขา L อะไรนะ
เรียก L ใช่ไหมครับ
ครับ
เอา
L L สี่เนี่ยก็คืออันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นยึดหลังคาเมทัลชีตจะใช้ตัวนี้ แล้วก็จะมีน็อตยาวมาให้น็อตเบอร์สิบ หัวจะเป็นเบอร์สิบนะครับน็อตยาว น็อตเป็นน็อตเลส มาให้เลยน็อตอย่างดีเลยนะครับหนามากแข็งมากยิงไงก็ทะลุ นะครับยึดอย่างนี้บนเมทัลชีตเลย แผ่นเมทัลชีตนี้ยิงอย่างนี้เลย ง่ายอันนั้นจะง่ายมากง่ายที่สุดเลยในการติดตั้ง นะครับ นะอย่างนี้เลยแล้วก็เรายึดหัวยึดท้าย ก่อน เสร็จแล้วดึงเอ็นครับ อย่าไปตามน็อตเขานะน็อตเขาจะเป็นอย่างนี้ คนทำหลังคาจะเป็นยึดยึดยึดใช่ไหมฮะไม่ตรงไงก็ไม่ตรง
อ๋อดึงเอ็นหาอะไรเม้นปกติเนี่ยนะ
นะครับแล้วก็ตั้งหัวก่อนอันแรกเราวัดให้ดีนะครับว่ากี่อันกี่แผ่น แล้วก็ตั้งหัวอันแรกแล้วก็ไปตั้งท้าย ผมมีสิบอันอย่างเงี้ย อันที่หนึ่งอันที่สิบก่อน แล้วดึงเอ็น ดึงด้านหลังนะครับ นะครับเวลาติดตั้งแล้วก็ ให้มันแนวเดียวกันแนวหลังชนกับเอ็นไว้ มันก็จะตรงครับ ยกเว้นว่าจำเป็นจริงๆเลยที่ผมไปเจอที่แบบโอ้โห เอ็นก็ไม่ได้เพราะอะไรทราบไหมครับ
หลังคาเพดาน
ไปเจอไม้ครับ ไม้เวลาเขาต่อบางทีต่อไงครับอย่างนี้
ไอ้ไอ้ตัวมันต้องหันหน้าทางเดียวกันเหมือนกันนะ
ไม่ตรง ทีนี้เราก็ต้องดัดแปลงเอาคือให้มันเอียงก็คือเอียง
เวลาเราต่อ สมมติสมมติว่ามันหันอย่างนี้ อันนี้มันก็ต้องหันมาอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดเหมือนกัน
ใกล้เคียงกัน นึกออกไหมครับ
ใช่
อย่าให้แบบพออย่างนี้ปุ๊บเจออย่างนี้
ข้างบนไอ้ข้างหลังก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน
โอ้โหเรียบร้อยรางติดไม่ได้
ข้างทางเดียวกันนะ
จบเลย
อ่ะสมมติสี่ตัว
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับสมมติว่าเราเอ้ยยิงมาแล้วเฮ้ยทำไง
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็เหมือนกันนี่
เลื่อนได้หน่อยนึงแต่ว่าไม่ต้องต่อราง
เออเออใช่ไหมหันออกเนี่ยเหรอ
ปล่อยแล้วก็
นึกออกไหมฮะ คือมันก็จะ เยื้องกันครับจะเยื้องกันอย่างนี้โทษนะครับจะเยื้องกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ต้องอย่างนี้ หันมาทางทิศเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ
แต่มันออกมาไม่สวยไหมไม่สวยเพราะเวลาเรายึดเนี่ยยึดตัวเอ่อ ยึดแคม อยู่นี่ใช่ไหมครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้มันก็จะแบบไม่แนวเดียวกันก็จะแปลกๆหน่อยเท่านั้นเอง
เหลื่อมกัน
ไม่มีใครมองหรอกครับมั้งว่า
เหลื่อมกัน นะครับแต่ถ้าเราทำได้ก็คือ
คิดว่ามันเป็น
ใช้เทคนิค
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็อาจจะยิงให้มันเฉียง
ใช้เทคนิค
ให้มันโดนไม้เพราะไม้มันใหญ่อยู่หน้าใหญ่อยู่แล้ว มากก็สองนิ้ว สามารถยิงเฉียงได้ครับ ระดับหนึ่ง
การขาขาตัวเนี้ยมันต้องหันมาทางเดียวกันหมดเลยวะหรือหรือหรือเนี่ยตัวขา
ขึ้นอยู่กับการดัดแปลง ด้านนี้นะครับ สมมุติว่า
มันต้องหันมาทางที่ยึดใช่ไหม
เข้าใจไหมมัน
อ่า
หันมาทางที่ยึดใช่ป่ะ
ขึ้นอยู่กับแปที่มันวาง ถ้าแปมันใกล้เมตรเดียวอย่างเงี้ยถือถือว่าแคบมาก เราควรหัน ให้มันเป็นแบบนี้ให้มันออกเอาหากัน รางมันจะกว้างขึ้น นึกออกไหมฮะ แต่ถ้าหันด้านเดียวกันก็เหลือเมตรเดียวเท่ากันเมตรหนึ่ง
อืมมันระยะมันกลับมา
หันขึ้นมาอีกเนี่ยมันได้ประมาณเมตรประมาณเมตรห้า
อ่า
มันก็กว้างขึ้นไปอีกเห็นไหมครับก็ช่วยมาหน่อยแค่นั้นเองแต่จริงๆถามว่าถ้าตามที่มันถ้าแปรบางที่เมตรยี่สิบอันนี้สวยเลยหันด้านเดียวกันดี
อืม
อืม
แต่ถ้าแบบเราต้องดัดแปลงอ่ะคือว่ามันแคบมาก
อืม
หัวก็ เหลือตั้งห้าสิบเซนห้าสิบเซนห้าเซนมันก็เยอะนะครับเราก็หันให้มันเอาออกหากันอย่างนี้
อืม
แล้วแต่หน้างานนะ
อะไรนะ
แล้วแต่หน้างานนะครับแต่ขอให้ติดให้ดีให้แน่นก็พอเวลายิงนะครับอ่าแล้วก็ถ้าอย่างนี้ก็สบายเลย บางท่านก็ติดอย่างนี้เอียงลงอย่างนี้
อืมอืม
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ อืม
นะครับแต่ผมบ้านผมติดผมติดอย่างนี้ครับ เวลามันรับรับอย่างนี้น้ำหนัก
ใช่ใช่
นะครับแล้วแต่นะครับอันนี้
อืม
ไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูก
แล้วแต่หน้างาน
แล้วแต่หน้างานแล้วแต่การใช้งานของเราติดตั้งเราเห็นไหมครับ
แล้วจะติดติดเป็นด้วย
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้
อืม
ด้านเดียวกันอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราต้องการติด
แล้วแต่หน้างาน
ไม่ผิดขอให้แน่นอย่างเดียว สำคัญคือแน่นสำคัญคือแน่นไหมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลังคาลอนคู่ เนี่ยลอนคู่ครับ หลังคาลอนคู่นะครับจะมีน็อตสามตัวมาให้ ผมเอาออกก่อน นี่ลอนคู่จะมีน็อตสามตัวนะครับ ตัวแรกจะมีลูกยาง นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ
เอาดูยา
น็อตมันจะมีสองเกลียวครับเกลียวหยาบกับเกลียวละเอียด
มีสอง step
นะครับ
นี่ไง
หยาบละเอียด
อันนี้ละเอียดนี่หยาบ
เกลียวหยาบเนี่ยไว้เกาะเหล็กกับไม้ ปัจจุบันปกติตัวนี้จะแหลมนะครับ
ใช่
จะเข้าง่ายขึ้น จะแหลมขึ้นแต่เราต้องนำ
มองมองจริงๆถ้ามองไม่สังเกตไม่รู้น่ะเนาะเออ
ถ้าเป็นเหล็กแปรเหล็ก ต้องนำก่อน นำก่อนนะครับนำโดยใช้ดอกสว่าน นะครับประมาณ เอ็ม แปด เจาะนำเข้าไปให้เหล็กทะลุ แล้วค่อยตัวนี้กด กดแล้วก็หมุนมันจะตาบเกลียวตัวมันเองเพราะเกลียวมันแข็งมากตรงนี้ไม่ต้องห่วง ครับเหล็กหนาสามมิลก็เข้า ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
กับขันที่ตรงนี้
อ่าเกลียวหยาบนะครับว่าจะรู้ได้ไงว่าลึกแค่ไหน ให้เอาลูกยางนะครับ ดันมาที่ตรงเกลียวต่อพอดี ระหว่างเกลียวหยาบกับเกลียวละเอียดนะครับ ดันมาให้มันบิดพอดี เสร็จแล้วหมุนลงไปจนลูกยางชนพอดี ชนหลังคานะครับแล้วก็เอาน็อต
อ๋อ
ตัวนี้ขันให้แน่น
พอดีอ่ะ
มันก็จะกดลูกยางกับหลังคาไว้ เห็นไหมฮะอันนี้สำคัญนะครับตัวนี้เพราะอะไร
มันจะมีมันจะมียาวกับละเอียดนะเฮ้ย
น้ำรั่ว อันนี้ลูกยางนี่ทนมากไม่ต้องห่วงทนความร้อน
ละเอียดกับยาวนะ นะ
อันนี้อยาก
สูงมาก
ละเอียดละเอียด
อันนี้ขันกดลูกยางไว้
มันจะช่วงต่อรอยต่อพอดีใช่ไหมอ๋อแล้วก็
อ่าพอดี อ่า
นะครับเสร็จแล้วส่วนตัวบน
หมุนในถึงนี่เลยคันให้ถึงนี่
ตัวบนนะครับเอาไว้ตั้งระดับครับ
ปิดนี่นะอ๋อปิดนี่นะ
เราต้องเอาตัวนี้ขันขัน
ใช่ใช่
ระดับแอร์ว่าเอาสูงแค่ไหน
ให้ว่าแล้วมันก็จะดันลูกยางมาปึ๊บใช่
นะครับ แล้วก็ขันให้แน่น
เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาติดตั้งในตัวนี้
ไว้ตั้งจะอยู่อย่างนี้จะอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้คือแนวหลังคา นะครับตั้งระดับได้
แล้ว การระดับตัวเนี้ยขึ้นอยู่กับเราตั้งใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับเราตั้ง ตั้งแค่ไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะตั้งอยู่เกือบสูงสุดนะครับประมาณเหลือมาสามเกลียว
อ่า อ๋อ
เพราะอะไรมันขันนี่ง่าย service แผงด้วยขันนี่ง่ายด้วย
อืม
อาจารย์ครับ แล้วส่วนส่วนส่วนตัวเนี้ยที่เรายิง
นะครับ
อันนี้สมมติเป็นลอนลอนเนาะลอนคู่แล้วก็มันจะเข้าพอดีเลยใช่ไหมครับ
ครับ มันยังเข้าเข้าแน่นอนครับเข้าจนถึงนี่เลยครับจริงๆเข้าได้เกินด้วย
อ่า
จะอยู่ประมาณนี้
ครับ
เนี่ยจะชนพอดีเลยเพราะว่าอะไร
ครับอ๋อ
หลังคามันมีรอนอยู่ประมาณนี้แล้วครับ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ปุ๊บตอนนี้อยู่ที่แปรแล้ว
ไปอะไรแล้ว
เข้าแล้วเข้าแปรนะครับเข้าแปรพอดี นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวตัวนี้ก็รูดรูดรูดลงมาเหลี่ยม
เหลี่ยมพอดีเพราะว่าน็อตตัวเนี้ยมันจะเข้าเกลียวหยาบไม่ได้
ครับครับอ๋อมันจะบังคับของมันเองเลย
มันบังคับเลย
ถูกครับมันจะดันสุดแล้วจนถึงเกลียวละเอียดแค่นี้
อืม
ถ้าสุดคือสุดแล้วจะลงมาอีกก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
ไอ
เนี่ยลงมาอีกก็ได้
การถ้าตัวนี้สุดแล้วเราเราต้องขันตัวนี้ให้มันแน่นด้วยไหม
ต้องหันให้กดครับลูกยางจะบี้ลงไปนิดนึง ตึงมือ ให้ลูกให้ลูกยางด้านบนเนี่ยนะครับแนวนี้กดลงไป นะครับเพราะว่าตัวนี้จะปิดรูพอดี พอเรื่องความร้อนปุ๊บมันก็จะพอดีของมันเลย
แต่สมมติสมมติว่าเราลืมขันในการเป็นไรวะ
ไม่ดีนะเวลาใครโทร
ลืม
น้ำ
น้ำรั่ว
น้ำครับ
น้ำรั่วเลย
ว่ามา
น้ำหยดเมื่อไหร่ก็ต้องไปขันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลง YouTube ให้เดี๋ยวรอ
อีกรอบ
เดี๋ยวเราจะลิงก์เข้าไปในไลน์
นะครับเนี่ยกดตรงนี้
เพราะลงไลน์ไม่ได้
ถ้าลืมในงานเข้าเลยใช่ไหม
มันไม่พอไฟล์ไฟล์ไม่พอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ลืมก็งานงอกครับลื้อแผ่น
อ๋อมันเข้ามันเข้าอยู่แล้ว
ถ้า
อ๋อ
แล้ว
ถ้า
อย่างเงี้ยติดตัวนี้อ๋อ
ก็ขัน นะครับมันเป็นใครมือยาวครับนอนลงไปแล้วก็ขัน
เออบางทีลืมนะเนี่ย
ต้องไปดูช่อง
ลืมไป
YouTube พี่
นะครับอันนี้นะครับ
ทำไปทำมาเอา
มั่ง
ใช่มันต้องเข้า YouTube ก่อนแล้วลิงก์ไลน์
ลืม ที่ไหนละมันมีอยู่แล้ว มีเนาะมีจริงเลยเนี่ย
แล้วก็เข้าไป
เล่นเลย
อุ้ย
อันนี้อันนี้ขันอยู่เนี่ยอันนี้ไปเอาไอ้รั่วอยู่ไหนไปอีก
นี่นะ ส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับ เป็นเมทัลชีต ที่เป็นของหลังคาโรงงาน จำได้ไหมฮะที่ผมแจ้งไว้ในนั้น
ของโรงงาน อืม
เมทัลชีตที่เป็นหลังคาโรงงานคือมันแค่คลายน็อต
จะเข้า
แล้วก็เอาไปบีบไว้ แล้วขันให้แน่น มันบีบแค่มันจะมีตัวเกี่ยว ตัวเกี่ยวตัวนี้ เกี่ยวหลังคาไว้ตัวสันมัน จะมีสันอย่างเงี้ยครับ เรียกว่าผมเรียกว่าหลังคาหัวเห็ด เพราะมันเป็นเหมือนเห็ด
หนีบตรงลอนมันเหรอครับ
นะครับ ไม่ใช่หลอนครับมันเป็นสันมันครับ สันหลังคาจะมีอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับจะมีอย่างนี้ ครับเราต้องเอาแน่นหนีบไว้เกี่ยวไว้อย่างนี้แล้วก็ขันให้แน่นมันจะบีบไว้
หนีไปนะ
นะครับตัวนี้ มันหนามันยาว ในหนึ่งในหนึ่งอันเนี่ยปกติเราใช้แค่นี้ครับน็อตตัวเดียวแต่เนี้ยน็อตสองตัวแล้วในหนึ่งรางต้องใช้สองอัน นึกออกไหมครับ มันก็จะอยู่ แน่นแล้วมันก็แน่นนะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเราติดแนวเดียวอย่างนี้แต่สามารถกลับด้านได้ครับด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ เนี่ยได้เลย แล้วแต่เรา นะครับอย่างนี้ ครับอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นเมทัลชีตโรงงานหลังคาโรงงานหลังคาบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้ครับ เพราะแพงครับ
เมทัลชีตเหรอ
ของเราเมทัลชีตปกติเราตัวไหนนะ
แล้วแล้วแต่หลังคาต่อไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้เขาใส่
ตัว L เงี้ย
ใช่ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วแต่เราสั่ง
ตัวนี้อยู่อยู่ข้างบนตัวนี้
มันมีสองเมตรสามเมตรสิบแล้วก็สี่เมตรสิบเราสั่งสี่เมตรสิบมาก็ต่อไปเรื่อย
ไม่ไม่ มันใช้คู่กันแต่
สูงสุดคือสี่เมตรสิบ
ลอนคู่ใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ขึ้นไง
เอ่อไม่ตัวนี้เหรอครับ
ตัวนี้อยู่ข้างบนนี่ไง
ไอตัวนี้จะเป็นตัวรับใช้ตัว L เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้ขึ้นก่อนเลยใช่ไหม
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อยู่นี้
นะ
ก็คือเราใส่
อ่า
L กี่อัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอา
เราก็โน้นใส่
ส่วนมากรางหนึ่งสองเมตรเนี่ยเราก็ใส่ประมาณ
ตัวนี้ อ่าแล้วก็เก็บราง
สามอัน
อ่าตัวนี้ใช้คู่ตัวนี้
ใช่ครับต่อหนึ่งรางจะได้น้ำหนักได้ดีนะครับ
อ่า มันใช้คู่กัน
อืมนอนคู่กัน
แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวต่อราง
นี่นะฮะ
อืม
นี่เป็นราง
แล้วเราเราอย่างอย่างตัวนี้เราใช้กับตัวนี้ก็ไม่ได้ฮะ
อันนี้
ซีแพ็ค
เราต้องใช้คู่กับตัวนี้ไหม
ซีแพ็ค
ตัวนี้ก็มาใช้คู่กับตัวนี้ได้อ่า
ได้
อันนี้เป็นหลังคา
ตัวนี้ก็ใช้คู่กับตัวนี้ได้
ซีแพ็คนะครับ
อ๋อ
อ่า
สอดเข้าไปข้างใน
ซีแพ็คของออสเตรเลียข้อดีมันก็คือ
เพียงแต่ว่าตัวยึดตัวยึดแรกอ่ะตัวยึดแรกอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ปรับได้
อ่า
เท่านั้นเองที่เหลือก็ขึ้นฉาก
เหมือนกัน
หลังคาอันไหน
ที่เหลือขึ้นฉาก
ปรับได้
เจาะง่าย
ตัวนี้ก็ขึ้นฉากเหมือนกัน
ซีแพ็ค
ครับ
ซีแพ็คยกขึ้นมาเลย
ปรับได้
นี่อันนี้
แล้วก็
นะครับข้อดีมันคือ
เป็นตัวยึดซีแพคแล้ว
ไม่ไม่ได้เจาะยกเอานี่สอด
ปรับได้
ตัวไหนนะ
เข้าไปเลย
อย่างนี้
มัน
นะครับ
อ๋อ
จะเกาะเลยเดี๋ยวไป
ปรับได้
นี่เหรอ
ดูดูข้างนอก
อ๋อตัวนี้
ปรับได้อย่างนี้แต่น็อตอย่างน้อย
อ่าใช่มันทับไปเลย
มันมันมีร่องให้เสียบเข้าเหรอ
ต้องยิงสองตัวนะครับ แล้วก็ปรับเอา
ยก แพ็คขึ้นนะแล้วสอดเข้าไปตัวนั้นอยู่ข้างใน
ตามล็อต แต่ถ้าเป็นของจีนส่วนใหญ่จะพลิกมาเลย
ตัวนี้อยู่ข้างนอกยึดเลย
สั่งตัวหน่อย
เอาแล้วระหว่างแพ็กมันไม่หลุดเหรอ
แต่ว่ายาวมันจะยาวออกมาครับ
ฐานมันอ๋อฐานเนี่ย
ไม่รู้แพ็กหลังคาเนี่ยมันยกได้แพ็กสี่แพ็กมันยกได้
จะยาวออกมา
แล้วตัดเลื่อนที่นี่เอาใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้ยึดอะไรนะมันเอาเกาะไว้เฉย
ใช่ครับมาปรับตัวนี้คือสมมติ
เออสไลด์เอาที่
ๆไอ้หลังคาแดงๆ
วางปุ๊บ
ฐานเอา
ไง
อันนี้ให้ตรงร่อง
มันเอาวางวางวางไว้กับเหล็ก
ร่องส่วนมากยิงได้หมด
อ๋อก็สไลด์ใช่ไหม
ยกขึ้นก็หลุดเลย
อันอันนี้จะต้องสไลด์เอาแต่ถ้าเป็นของจริงคือ fix อย่างนี้ตายตัว
โอ้ลมมาแรงๆไม่ปลิว
เออไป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 
แต่ตัวนี้จะยาวกว่า
อืม
นะครับจะเป็นยาวอย่างนี้ยาวมาสัก
แล้วมันจะทับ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 กันเอาไว้
เอ่อยี่สิบเซนโดยประมาณยาวกว่านี้ครับ
นี่เดี๋ยวไปดูข้างนอกเนี่ยมันสี่
อันนี้ประมาณสิบห้า
ไอ้ฝั่งไหนเข้าในกระเบื้องครับ
แพ็คเนี่ยตัวนั้น
ฝั่งนี้ครับ
ตัวนี้จะง่ายกว่า
กระเบื้องจะพับอยู่อย่างนี้
ผมพี่ที่บ้านนี่ติดกี่อันแล้วหรือ
อ๋อ
กระเบื้องจะอยู่อย่างนี้ครับ
ติดที่โรงงานหรืออะไร
ติดที่บ้านผมมีสิบคัน
อันนี้อยู่ใต้กระเบื้อง
ผมซื้อไปหมดแล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง
นะครับอยู่ใต้กระเบื้อง นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น L ในตัว
แต่ว่า
ข้อดีคือไม่ต้องพลิกตัวนี้แหละ
ถ้าสมมุติจะเอาไปต่อเข้าแอร์ประมาณสักหมื่นสองถึงหมื่นแปด
L ในตัว
บี ทียู
เอานี่ล็อกกับตรงนี้เลย
นี่ต้องใช้แบตประมาณเท่าไหร่
อ่าอันนี้เอารางมาใส่ได้เลยครับ
แบต แบตต้องต้อง
เอารางมาใส่ได้เลย
พอใส่รางมันก็จะเป็นอย่างนี้นอนอย่างนี้ครับใช่ไหม
แอร์เหรอ ต้องแอร์อยู่ใช้ไฟเท่าไหร่
ตั้งครับ
ฮะ
เหมือนรูปเดิมอะ
มันต้องบวกลบที่เขาบอก
รางจะตั้งครับผม
ไปลูกหนึ่งสี่ร้อยห้า
ตั้งเหรอ
ตั้งครับ
สิบแอมป์นะ
รางจะตั้งนะครับ
พอไหมคะถ้าเกิดใช้แอร์แค่ตัวเดียวหมื่น
รางจะตั้งนะครับ รางจะไม่นอนนะครับ
โอ้ยไม่พอ
สองถึงหมื่นแปด บีทียู
อ๋อต่อ
แนวตั้งครับ
ตัวแล้ว
แบตลูกเดียวใช้
แนวตั้ง
แบบลูกเก้าพัน
ไฟไม่พอ
ทำไมต้องตั้งทราบไหมครับ
ประมาณสองตัวต้อง
ความแข็งแรง
ตัวนี้ครับ
ผมว่านะ
สองแบตยังไม่พอเลยสี่หรือหก
นี่ตัวนี้
สี่ลูกเลย
เลยนะ
มันจะมีฟันอยู่ใช่ไหม
หรือเปล่า
ลูกละห้าพันถึงเจ็ดพัน
ครับ นี่ครับ
โอ
มาเกาะ
้
แบตแห้งไงลิเธียม
ฟันตัวนี้ ช่วยให้น้ำหนักกด
แต่ถ้าเป็นในแอร์เวนเตอร์
กระจายไปตามฟันเนี่ยนะ
นึกออกไหมครับกดไว้เกี่ยวไว้เห็นไหมฟันเนี้ย
มันจะมีช่องต่อไฟโซลาร์เซลล์อยู่อะ ผมว่าตัวนั้นมันจะประหยัด
ถ้าเรานอนเมื่อไหร่มันนอนได้แต่มีตัวกดไหมครับ
ต่อต่อ
ไม่มีครับ
ไม่มี มันก็จะใช้แค่น้ำหนักที่ตรงนี้
มันใช้ใช้ไฟดีซีเลยแต่
อ๋อ
โดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมันมันจะมีช่องต่อให้เลย
อ๋อแอร์เหรอ
อันตราย นะครับเพราะบางทีเนี่ยเราขึ้นติดตั้งเสร็จปุ๊บต้องเหยียบแผ่นนะ
อ๋อ
ตรงนี้จะไม่อยู่
มันน้อยกว่า
อืม
แต่ถ้ามีตัวนี้รับด้วยช่วย ในการเกี่ยวไว้นะครับก็จะช่วยให้เราเหยียบได้เหยียบแผ่นได้การเหยียบแผ่นได้หรือไม่ได้อยู่ที่การล็อกรางให้แน่น
อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูของจริง
นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนู่นนะครับเดี๋ยวไปดูนู่นนะ
ไม่ใช่ดู ต้องไปใส่
ได้ต้องไปดูของ
เห็นไหมครับ
เอาตั้งปุ๊บเอา
จริง
ส่วนการติดตั้งรางเนี่ยต้อง
แผ่นใส่แล้วเอาแผ่นนั้นใส่รู้เลย
ต้องอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเลยเนี่ย
เพราะว่า
คลายน็อตให้เนาะให้ให้
อ๋อ
สมมติกระเบื้องมันเอียงอย่างนี้มันก็จะ
ออกเกือบเกือบสุดเหมือนกันนะครับ
มันก็จะใส่เอียงไปอย่างนี้
ไม่งั้นติดตั้งยากมากครับบอกเลย
แล้วมายึดรางตัวนี้ยึดราง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเห็น นี่ครับ
ต้องดูของจริงอีกรอบ
นี่ครับ นะครับ เนี่ยอย่างนี้ ครับอย่างนี้ บางคนเอานี่ไปใส่ก่อนเกี่ยวก่อนแล้วก็เอาเนี่ยหมุนโหยากบอกเลยยากมากอยู่บนหลังคานี่ยากมาก นะครับอยู่บนหลังคาเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก็ยากไม่ต้องบนหลังคาหรอกเดี๋ยวดู นะฮะตรงนี้แล้วก็หนุนแน่นๆส่วนการตั้งนะครับ จะตั้งระดับไหนเนี่ย ถ้าปกติแล้วเราจะใช้ระดับน้ำนะครับขอน้ำน้ำอันหนึ่งครับ นี่ครับระดับน้ำตั้งเลย ยกเอา อันนี้คือตั้งระดับ อันนี้คือตัวตัวฐานใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งเอา ให้ระดับน้ำมันอยู่กลางถึงกลาง นะครับถึงกลางหรือหลังคาถ้ามันเอียงมากควรเอียงตามหลังคา
อืม
เพราะอะไรหลังคามันเอียงมากเนี่ยอันนี้ไม่พอหรอกครับรูน็อต นะครับแล้วแต่นะฮะอันนี้คือให้มันระดับหลังคาเราสายตาเราก็ได้แต่ขออย่าให้ไอ้ตัวเนี้ย L เดี๋ยวโผล่ ถ้า L โผล่ปุ๊บถ้ามาเอิญสันแผ่นมาโดนวางพอดี
โดนเลย
ไม่ได้ อันตราย เห็นไหมครับแค่นั้นคืออย่าให้โผล่
ห้ามโผล่
ครับอย่าให้โผล่ดีสุด
ถ้าสุดถ้าสุดเขาได้ ล้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันล้นเลย
ถ้าสุดสุดตัวเนี้ยครับมันก็จะล้นใช่ไหม
ใช่ครับจะล้นครับ นี่ครับจะล้นครับ
อ่าล้น
อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ืม
ก็คือให้อยู่ระดับนี้ให้มากที่สุดคือให้มันอย่างน้อยอย่าเกิน
คือปรับได้แต่ห้ามห้ามเกิน
ใช่ครับถ้าเกินเนี่ยถ้าแผ่นไม่ตรงไม่เป็นไร แผ่นค่อมอยู่ไม่เป็นไรครับ ถ้าแผ่นไม่ค่อมนะครับแต่ถ้าแผ่นไม่ค่อมวางพอดีเนี่ยไม่ได้ต้องแก้
แก้ที่ผู้ผลิตครับเจาะรูเกิน
นี่ครับอย่างเงี้ยได้
แก้ที่เรา
ไม่เป็นไรเพราะมีเกี่ยวอยู่
เจาะรูเกิน
นะครับมันทำมาเพื่อพอดีอยู่แล้วครับปรับได้เยอะ ประมาณสักเกือบเกือบประมาณนิ้วหนึ่งครับ
ครับ
นะครับ นิ้วหนึ่งถ้าเอาตีให้ตีให้เนี่ยนะครับประมาณนิ้วหนึ่งแค่นี้ เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ยังไม่ให้มันโผล่แค่นั้นเนี่ย
เห็นไหมฮะอันนี้มีคำถามไหมครับอ่ามีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
อันนี้เป็นต่อกาว ระหว่างแผ่น
ตัวหนีบกาวระหว่าง
มันจะอยู่กับ middle clamp อย่างนี้
อืม
นะครับ
ไม่เห็นเลย
เกี่ยวเกี่ยวละเกี่ยว middle clamp เสร็จปุ๊บเอานี่เสียบ เอาแผ่นวาง จะทับไอ้ตัวนี้ลงไป นะครับเสร็จแล้วก็กด นะครับกดลงไป ไอ้ตัวนี้จะกดแผ่นอยู่มันก็จะหมุนไปเรื่อย
อ๋อแผ่นเวลาต่อ
มันก็อยู่อย่างนี้อยู่ข้างบน
เรียกอะไรมิเตอร์
โทษนะครับ
เอามิเตอร์แคม
ขออนุญาต มันก็จะหมุนกดแผ่นไปเรื่อยครับ แผ่นก็จะกดลงไปเองอัตโนมัติ นะครับ
อันนี้ช่วยอะไรอ่ะตัวนี้
ถ้าเป็นของจีนข้อเสียของมันเลยนะครับตัวนี้นะฮะของจีนนะ
กาวตัวนี้กาว
อ๋อก็คือเหมือนต่อระหว่างราง
ต้องสั่งว่า แผ่นความหนาเท่าไหร่
แล้วก็เอาสาย
แผงต่อแผงไงแผงต่อแผงขอบแผงต่อขอบแผงมันจะชนกัน
ตัวเนี้ยสามห้ามิล
มันเป็นตัวเชื่อม
ความหนาแผ่นนะครับ
ต่อแผง
เฟรมมันนะที่ผมเคยเน้นในห้องนะครับ
เป็นกาว
บังเอิญ สั่งสี่สิบมิลมายาวเกินครับ ต้องตัด
โอ้ทำไมตัดมันจะยันที่รางเนี่ยนะ
ตัดน็อต แล้วก็แผ่นไม่แน่น
อ๋อ
จะกดแผ่นไม่แน่นครับตรงเนี้ย
ลอย อืม
ถ้าเป็นออสเตรเลียคือไม่สนใจ
เมื่อกี้ก็เริ่มใช่เริ่มต้นนั่นแหละ
เท่าไหร่ก็ได้ ถึงประมาณหกสิบ หกสิบมิลมั้งผมจำไม่ผิดนะ
เริ่มต้นผมก็เอากล้องเนี่ยมาซื้อ
สี่สามสิบห้ามิลก็ใส่ได้
อยู่ในรถ
หรือห้าสิบมิลนี่แหละ maximum มันนะครับแต่สามห้ามิลสามสิบมิลก็ใส่ได้เพราะมันมีสปริงแล้วก็ร่องมันลึก ร่องนี้ลึก กดได้เลยแต่ถ้าเป็นของจีนคือต้อง fix มาเลยครับเท่านี้ สามห้าคือสามห้า สี่สิบคือสี่สิบสี่สิบห้าคือสี่สิบห้าถ้าสั่งปุ๊บแจ้งผมด้วยครับว่าสเปคแผ่นขนาดไหน
อ๋อเป็นความยาวของโบนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเนี่ยของม้วนเนี่ย
ไอตัวอย่างอื่นก็ยังเหมือนกันอยู่ปกติอ่ะ
ตรงนี้เหมือนกัน
อ่าตัวความยาวโบนนะ
แค่ตัวน็อตอย่างเดียว
เราก็เจาะรูรางตัวเอง
เพิ่มงาน <laughs> เพิ่มงานตัวเองอยู่ข้างบนก็เหนื่อยแล้ว
แต่ถ้าของผมเนี่ยผมไปเจอหน้างานนะครับบางที่เนี่ยคือเอ้ยมันมีมันขาดอยู่สองตัวแล้วมันมีสี่สิบยูก็เอามาตัดครับ หน้างานแล้วมันทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่ถ้าสั้นกว่าจบ
เกียร์ปาดเลยใช่ไหม
นะฮะถ้าสั้นกว่าจบเลยหรือหาร้านที่ ไปซื้อน็อตสแตนเลสเนี่ยน็อตสแตนเลสเนี่ยเกลียวเดียวกันนะครับ ใส่ได้
โทรบิดหรือสกรูตัวนี้ที่ร้านมีขายไหมครับ
ที่ไหนครับ
ตัวเนี้ยที่ร้าน
ตัวนี้แหละครับ
ครับครับครับ
เออไม่มีต้องสั่งผมจะสั่งมาเป็นเซตถ้าสมมติว่าใส่สั่งของออฟโตล่า
ไม่
ผมก็จะสั่งมาเป็นเซตให้ว่าเออเนี่ยต้องมีสองนะสองตัวไปให้ นั่นเองนะครับ
ประมาณราคาตัวละ
อ๋อ
ตัวหนึ่ง อยู่ประมาณแปดสิบมั้ง แพงครับ
เพราะว่าเพราะว่าของของออสเตรเลียมันใช้หกเหลี่ยมใช่ไหมของจีนมัน
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมสั่งเป็นของจีนปกติ
ของจีนเอ้ย
อีกตัวหนึ่ง
ของจีนใช้หกเหลี่ยมออสเตรเลียใช้ดาว
อันนี้หาหาหาได้ง่ายตัวไอ้
อันนี้แหละครับ
นี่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 
จีอันนี้จีน
เออจีนเนี่ย
ของจีนเนี่ยคือปกติแล้วผมสั่งของจีนอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อช่าง
อันนี้จีน ง่ายเรา
ติดตั้งง่าย
เป็นมิลเนาะ
หาหกเหลี่ยมได้ใช่ครับหกอันนี้
หกเหลี่ยม
เอ็ม หก นี่ครับ เอ็ม หก
เออ เอ็มหก
หก square มิลไอ้หกมิลหก หกมิลนะครับจะมีเป๊ะของมันเลย ยังไงก็แน่น
ตัวนี้หาง่ายเนี่ยแต่ตัวนั้นนะหามันยาก
นี่ครับ แต่ถ้าเป็นของออสเตรเลียเนี่ยผมต้องสั่งมาให้
มันเป็นดาว
อ่าใช่
ต้องสั่งมาให้นะครับก็เลยผมไม่ค่อยสั่งน้อยขนาดใช้งานเองผมยังไม่สั่งเลย
อืม
อือหือ
ผมใช้ของจีนแต่ว่าเลิกงานถ้างานถูกก็จะใช้รางบาง รางมันจะเล็กกว่านี้นิดนึง นะครับ ถ้าถ้างานที่แบบมีคุณภาพหน่อยก็ใช้รางหนา แล้วแต่งาน ราคาต่างกันครับต่างกัน เยอะอยู่รางเส้นหนึ่งก็เกือบร้อยต่างกันต่อเส้น ครับ
รางเส้น รางเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สี่ร้อยห้าสี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้า
ร้อยเท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทต่อเส้นหนึ่ง
ร้อย
อ๋อเส้นหนึ่งสี่เมตรเหรอครับ
ตกเส้นละห้าร้อยไป
เส้นหนึ่งสองเมตรสิบขึ้นไป
อ๋อ
สองเมตรสิบสามเมตรสิบแล้วก็สี่เมตรสิบ
แล้วถ้าตัวบางเราขึ้นไปเหยียบได้ไหมครับ
ได้ครับได้เหมือนกัน
ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่แต่เราติดอ่าตัว L ให้มันสามตัวต่อเส้น
มากขึ้น มากขึ้น